สวัสดีครับ หลังนี้ยื่นกู้วันอาทิตย์จะถึงนี้นะครับ Enjoy Home Phase 7 หลังที่ 6 หลังนี้เหลืองานเก็บสีนิดหน่อย งานติดตั้งประตูรั้วระแนง โดยรวมถือว่าสวยงามมากๆ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ ที่มาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ หลังที่ 7 เดี๋ยวเราจะพาไปตรวจดูงานรอบเที่ยงกัน วันนี้น้องบอสมาเทสเลยนะครับ ว่าหลังที่ 7 จอดรถได้2คันจริงหรือเปล่าโล่งๆไหม
หลังที่พกไม่ใช่ที่
หลังที่6เฟส 7หลังที่ 6 จอดรถได้2คันจริง ๆ หรือเปล่าโล่งๆแบบชิวๆเลยหรือเปล่าน้องบอสมาเทสกันเลยวันนี้ ใช่ไหมน้องวัด ได้จริงไหมได้จริงไหม
จริง
สวัสดีครับพี่โอเป็นไงบ้างครับ ทานข้าวเที่ยงหรือยังครับผมโอเคนะครับเนาะ วันนี้เราพาทีมงานเรามาตรวจงานหลังที่ 6เฟส 7หลังที่ 6 ยื่นกู้วันอาทิตย์จะถึงนี้ เอกสารเหลือนิดเดียว เอกสารเหลือนิดเดียวนะครับเหลือเกี่ยวกับหนังสือรับรองเงินเดือน ที่จะต้องมีเอกสารของทางโครงการประกอบกันด้วย เดี๋ยวนี้หลายๆบริษัทหลายๆหน่วยงานจะต้องมีหลักฐาน ของคู่สัญญา หรือว่าของโครงการแนบประกอบเพื่อขอเอกสารบางสิ่งบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วนที่เราพัฒนาอยู่ในเขตขามทะเลสอและพื้นที่ใกล้เคียง หลายๆบริษัทหลายๆหน่วยงาน กรณีจะขอหนังสือรับรองเงินเดือน จะต้องมี ใบจองประกอบ มีเบอร์ชัวร์มีแผ่นพับของทางโครงการประกอบกันนะเขาถึงจะออกหนังสือตัวนี้ให้ เพื่อความรอบคอบเพื่อรู้ว่าวัตถุประสงค์เอาไปใช้ในงานอะไรประโยชน์อะไร เขาไม่อยากให้พนักงานหรือว่า ทีมงานในองค์กรของเขา ไปใช้จ่ายโดยไม่เกิดประโยชน์หรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง เขาช่วยกันวางแผนด้วยเพราะคนคนหนึ่งเมื่อวางแผนทางการเงินดีผลงานหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบในองค์กรในหน่วยงานที่เขาทำอยู่มันก็จะออกมาดีด้วย โอเคนะหลายๆที่เขาแบบเข้มเลยนะหลายๆที่แบบเข้มเลย นะครับออกให้เพียงแค่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งสองครั้งอะไรลักษณะนี้ สวัสดีครับคุณสิทธิธนีเดี๋ยวเราไปตรวจงานหลังที่ 6เพราะว่าเราจะยื่นกู้วันอาทิตย์นี้แล้ว มาแล้วค่ะโอเค นะครับ จุดแรก น้องบอสพามา ดูโรงจอดรถว่ากว้างขวางอลังการขนาดไหน ขอบคุณข้อมูลดีๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่โอ เหลือติดตั้งประตูหน้าบ้านแล้วก็รั้วระแนงนิดหน่อย เพิ่งเก็บงานกระเบื้องนะครับนี่เพิ่งเก็บงานกระเบื้องโรงจอดรถ เหลืองานสีบางส่วนนี่จุดที่เราเห็นอยู่คือโรงจอดรถ ที่จอดรถ1คันแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ว่างอีกแบบกว้างโล่งมากๆน้องบอสไปยืน กางแขนโชว์หน่อยครับ น้องบอสเดี๋ยวน้องบอสจะยืนกางแขนโชว์พื้นที่ว่างนะครับ ว่าจอดรถได้2คันแบบโล่งๆเปิดประตูได้สบายๆจริงๆความกว้างของจุดจอดรถเรา5เมตรขึ้นไป ลึกเนี่ยเฟสนี้น่าจะประมาณ8เมตรความลึกจากผนังห้องนอนจนถึงทางเข้าประตูเหลือ8เมตร
เหลือพื้นที่เยอะ
ปกติเราจะลึกประมาณ6เมตรเนี่ยก็คือเหลือเฟือแล้ว
หน้าเหลือเยอะมาก
โอ้โหค่อนข้างเหลือเยอะมากจากจุดจอดรถออกมาเนี่ย ปลูกหญ้าเมื่อวานนี้สวยๆเลยครับ ปลูกหญ้าเมื่อวานนี้สวยๆเลยเหลือต้นไม้1ต้นอันนี้ก็ต้องอัดน้ำเช้าเย็น เสียงทีมงานเราปูกระเบื้องหลังที่7นะครับ กระเบื้องก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ ยาแนวเรียบร้อย ความเรียบร้อยของงาน เดี๋ยวตอนค่ำๆเราก็จะมาตรวจงานกันอีก เราชอบตรวจงานตอนค่ำๆ ประตูสไลด์ออกด้านข้าง ภายใน โดยรวมเราก็จะดูจุดไหนที่มันเป็นจุดใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นการตรวจเพื่อสามารถที่จะยื่นกู้ได้ เพื่อจะให้งาน 100% ในวันที่ประเมินมาต้อง 100% ประเมินจบปุ๊บตัวเลขออกมา วันสองวันนัดโอนได้ทันที ส่วนรายละเอียดอื่นนิดๆหน่อยๆเราสามารถมาเก็บเพิ่มเติมในภายหลังได้ หลังจากที่เรายื่นกู้แล้วไม่เกิน1อาทิตย์นะครับเดี๋ยวนี้ประเมินออกมาแล้ว หลายๆครั้งที่ภายในอาทิตย์เดียวก็ได้โอนแล้วครับ มาดู เพื่อที่จะได้วางแผนให้กับทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมาเราว่าส่วนไหนที่มันใหญ่ๆที่มันเกี่ยวข้อง กับการประเมิน จะได้รีบมาดำเนินการ สวยมากๆขอบคุณครับ ห้องน้ำภายในห้องนอน ส่วนไหนที่มันเป็นจุดใหญ่ๆที่จะต้องทำให้เสร็จเพื่อให้บ้านเสร็จ 100% เพื่อประเมินเข้าจะได้ประเมิน 100% ประเมินรอบเดียวจบเราจะได้รีบแจ้งรีบประสานทีมงานเรา เพราะว่าช่างผู้รับเหมาเราหลายๆทีมหลายๆส่วนที่มีการรวม มารวมทีมกันเพื่อให้งานหนึ่งหลังเสร็จเนี่ยบางครั้งเขามีงานที่อื่นซึ่งเป็นงานต่อเนื่อง ต้องแจ้งล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้า ส่วนรายละเอียดความเรียบร้อยของสีหรือของงานบางจุดบางอะไรเงี้ย สามารถที่จะมาแก้ไขในโอกาสต่อไปได้ ก็มาดูงานใหญ่ๆงานหลักๆ บ้านเสร็จเรียบร้อยดีไหม เลอะเทอะตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า นะครับตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยเคลียร์ ส่วนการปลูกหญ้าปลูกอะไรนี่ประเมินไม่ดูนะครับ ส่วนการปลูกหญ้าปลูกต้นไม้จัดสวนอะไรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันตรงนี้ ประเมินไม่ได้ดูถึงขั้นนั้น บ้านเรียบร้อย งานเรียบร้อย มีเอกสารใบอนุญาตก่อสร้าง แปลนพื้น เขาก็สามารถดำเนินการได้ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากกับทีมงานเราทุกๆคนในวันที่ประเมินนัดหมายแล้วเราอาจจะยังไม่สะดวกหน้างานยังไม่พร้อมเราสามารถที่จะแจ้งเลื่อนนัดได้นะครับ ขอขยายเวลาได้3วัน5วัน ก็ว่ากันไปขอได้นะไม่ได้ว่าเขานัดวันพุธเราจะต้องให้เสร็จภายในวันพุธ 100% เลยอะไรขนาดนั้น ขอขยายเวลาได้ผัดผ่อนไปได้ ปกติเขาจะแจ้ง ข้อความกับลูกค้าว่าประเมินจะเข้าแล้วเราก็ขอข้อมูลลูกค้าขอเบอร์โทรมาแล้วเราก็โทรประสานกับประเมินแล้วก็นัดหมายในวันที่ประเมินเข้าประเมินออกมานะครับ ลูกค้า หรือว่าเจ้าของบ้านในอนาคต ไม่จำเป็นต้องอยู่ ไม่จำเป็นต้องมาเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการดูแลเคลียร์ให้ทุกอย่าง บริเวณโอ้โหหลังนี้60ตารางวา12 คูณ 20 เมตร น่าอยู่มากๆเราดูบรรยากาศช่วงนี้นะครับมัน ถึงแม้จะมีแดดแต่มันไม่ใช่เป็นแบบร้อน อะไรขนาดนั้นมันมีลมมาเรื่อยๆแล้วบริเวณโดยรอบสงบ สงบปลอดโปร่งมีเพียงแค่7หลังเท่านั้นนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นแปลงคง ยังไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้น เนี่ยและมีเพียงแค่7หลังเท่านั้น1 2 3 4โอนเรียบร้อย หลังที่5โอนเร็วๆนี้หลังที่6นัดยื่นกู้วันอาทิตย์นี้ แล้วก็หลังที่7ต่อไปเฟส7ของเราเป็นผลงานที่เสร็จตามระดับขั้นตอนที่สวยงามมากๆเป็นผลงานที่เสร็จตามระดับขั้นตอนที่สวยงามมากๆเป็นการบริหารกระแสเงินสดที่ ถือว่า เกิน 80% ที่พอใจนะ <laughs> นะ งาน สวยไหมครับสวยไหมครับคุณสิทธนีนะครับพี่อู๋สวยไหม ทีมงานเราทุกท่านสวยไหมครับ โดยรวมก็เหลืองานเก็บสีคานรั้วนิดหน่อยแล้วก็งาน ติดตั้งรั้วระแนงติดตั้งประตู แน่ส่วนสำคัญเราก็เข้าเรียบร้อยแล้วคืออะไรสายเมน เราก็เข้าแล้วสายไฟฟ้านะครับสายเมนดึงเข้าตัวบ้านแล้วพร้อมที่ประเมินจะเข้าได้เรียบร้อยแล้ว สวยมากๆครับขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับนะครับ ผมก็จะชอบตรวจตอนค่ำนะครับหมายถึงตรวจบ้านตรวจงานรอบค่ำอีก มันจะมีงานโชว์มันจะทำให้เห็นให้เราเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ลองเอาไปใช้ดูนะครับตรวจงานรอบค่ำเปิดไฟแล้วเราจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเห็นได้ช่วงกลางวัน <laughs> เพื่อให้งานออกมาดีมีคุณภาพ แต่โดยภาพรวมเนี่ยโอ้โห ถือว่างานสวยงามน่าอยู่มากๆนะครับ Enjoy Home เฟส 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับคุณเฟียซ่า เล ซิ่งหรือเปล่าครับเลสซิ่งนะครับ เฟส8ของเราเร็วๆนี้อยู่ระหว่างดำเนินการแล้วก็เตรียมเอกสารนิดๆหน่อยๆ อาจจะมีการขยับขยาย จะเป็น step ขั้นตอนไหนยังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อๆไป ตอนนี้ทีมงานเราก็เตรียมการบางส่วนแล้ว นะครับ โอเคนะหลังนี้เรายื่นกู้วันอาทิตย์นี้มีงานบางส่วนนิดๆหน่อยที่ต้องเก็บที่ต้องวางแผน เรา นะครับหรือว่าทีมงานเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเราจะได้เตรียมการวางแผนกับทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมาถูก เพราะต้องมีการแจ้งกันล่วงหน้า การที่เราอยู่ในพื้นที่สามารถดูแลหน้างานได้อย่างสะดวกนี่แหละครับคือข้อดี เราไปช่วงเวลาไหนก็ได้ งานตรงไหนมีอะไรจะต้องแก้ไขนิดๆหน่อยๆเราแก้ไขได้ทันท่วงทีไม่ต้องปวดหัวมากไม่ต้องเร่งรีบมากวางแผนล่วงหน้าได้แบบชิลๆมีเวลาพาน้องบอสไปกินของอร่อยๆได้ โอเคนะนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ทุกๆคนเข้าใจและเห็นภาพ มีเวลาได้ใช้ชีวิตได้อยู่กับลูกกับครอบครัวได้แบ่งปันได้เติบโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในขณะที่เรายังแข็งแรงดีอยู่อายุไม่ได้เยอะแยะอะไร ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสวัสดีครับคุณพ่อนายช่าง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม บอสมาสวัสดีนายบอสบ๊ายบาย น้องบอสน้องบอส
บ๊ายบาย
สวัสดีพี่อู๋ที่สวัสดีพี่อู๋
พี่อูสวัสดีครับ
โอเค จบไหนลูกจบ
บ๊ายบาย